สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวย คือสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันนะคะ ซึ่งบางคนก็ได้มีโอกาสสัมผัสตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ว่าบางคนก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมายสักที วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคช่วยพิชิตความสำเร็จด้านการเงินมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าคนส่วนใหญ่ต้องเจอเจอกับปัญหาอุปสรรคตัวร้ายที่ขวางทางร่ำรวย นั่นก็คือความคิดและพฤติกรรมของเรานั่นเองค่ะ เช่น การใช้เงินเกินตัว กลัวการลงทุน มองว่าโอกาสเป็นความเสี่ยงเป็นต้น เอ๊ะ แล้วต้องเปลี่ยนแปลงยังไงให้เข้าใกล้ความร่ำรวยได้ล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องฝึกคิดและเลิกทำสิ่งเหล่านี้เลยค่ะไม่ยอมแพ้ให้กับความล้มเหลว เพราะมนุษย์เรียนรู้และพัฒนาได้เสมอ เลิกเป็นคนคิดมากลังเล หากไม่มีความมั่นใจ ก็ไม่สามารถตัดสินใจลงมือทำอะไรได้สำเร็จ มันมองหาธุรกิจที่น่าสนใจ ที่เราสามารถแก้ไขปัญหาของคนทั่วไป เพราะยิ่งตอบโจทย์ความต้องการของตลาดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใกล้หนทางการสร้างเงินเท่านั้น วางแผนการบริหารจัดการการเงิน เพราะสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการหาเงิน คือการเก็บออมและต่อยอดให้พอกพูนมาเริ่มเปลี่ยนความคิดที่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ ให้กลายเป็นฉันทำได้ฉันทำได้ เพื่อเปิดประตูสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว